ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับประจำวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะครับการเงินนะครับกระเป๋าตุงนะครับอยู่ในช่วงจังหวะขาขึ้นหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็เป็นเงินเป็นทองครับเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์นะครับก็คือหอมหวนเหมือนดอกบัวเลยครับอันหนึ่งจันทร์เป็น 11 แท้แก่ลักษณ์พฤหัส 4 ทรงศักดิ์แช่มช้อยศุกร์ 3ดังนี้จักเจริญยิ่งยกนาแม้นว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงนะครับช่วงนี้คุณจะโดดเด่นในแวดวงสังคมนะครับเป็นที่รักของคนรอบตัวรอบข้างเพราะฉะนั้นคุณอย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่ต้องมี activity อยู่ตลอดเวลานะครับยิ้มแย้มแจ่มใสทำตัวให้มีความสุขนะครับแต่คุณต้องยังระมัดระวังนะครับรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเข้าสังคมงานปาร์ตี้ต่างๆนะครับรวมไปถึงการขาดสติกับการช็อปออนไลน์เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับเคอรี่ Lazada นะครับอาจจะมาส่งคุณทุกๆวันก็ได้นะเพราะฉะนั้นต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาต้องบอกตัวเองสติสติสตินะครับแล้วจะหาว่าอาจารย์ไม่เตือนนะครับ ในช่วงท้ายคลิปนะครับเรายังมีการมูให้ดีมูอย่างไรให้ปังมูอย่างไรให้มงลงนะครับคุณพลาดไม่ได้เลยทีเดียวต้องติดตามกันไปตลอดนะครับสำหรับการงานนะครับปังไม่ไหวครับช่วงนี้นะครับมีโปรเจกต์ใหญ่ยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมนะครับเพราะว่าดาวพระเสาร์นะครับเจ้าเรือนการงานโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับประกอบกับดาวพระอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งมหาจักรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฝันโฉงเฉงนะครับช่วงนี้คุณจะต้องไฟต้องสู้ต้องลุยนะครับแม้จะเหนื่อยหน่อยแต่คุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับช่วงนี้คุณจะมีโอกาสที่จะหยิบจับเอางานเก่าๆนะครับมาปัดฝุ่นทำใหม่ไม่ว่าจะเป็นงานที่เสื่อมสภาพไปแล้วของมือสองเอากลับมาใส่ไอเดียเพิ่มเติมนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าได้ครับมาถึงคิวของความรักแล้วนะครับสำหรับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้คุณมีความสุขดีอยู่นะครับช่วงนี้คนรักเอาอกเอาใจคุณซื้อข้าวของที่ถูกใจให้กับตัวคุณครับส่วนคนโสดนะครับช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะครับลายเด้งไม่หยุดเลยนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับตรวจตราดูให้ดีเพราะไม่งั้นคุณอาจตกเป็นโรคใบที่2ครับผมสุขภาพนะครับช่วงนี้ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากมายนะครับนอกเหนือจากโรคขี้หมูราขี้หมาแห้งนะครับเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆวิงเวียนศีรษะผื่นคันคุณต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือความเครียดจากการทำงานนะครับความเครียดสะสมที่มันมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงนี้คุณต้องหาวิธีรีแลกซ์ผ่อนคลายนะครับเคล็ดลับการเปิดดวงชะตานะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับมูอย่างไรให้ปังมูอย่างไรให้มงลงนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านนะครับที่อยู่ที่นี่ วาร์ปกันไปเลยนะครับ อ่ะ ยังอยู่ที่เดิมนะฮะเดี๋ยวเราไปกันอีกรอบนึงเราไปกันเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็วาร์ปกันมาอยู่ที่วัดเจ้าอามเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยไปสักการะนะครับองค์เทพพระราหูทรงครุฑบรมโพธิสัตว์ท่านเป็นผู้เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีนะครับมาแต่ตัวได้เลยนะครับของไหว้สามารถมาบูชาที่วัดได้เลยของดำจำนวน12อย่างตามกำลังพระราหูนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาอธิษฐานกันเลยนะครับ ข้าพเจ้ามีความศรัทธาในทิพยภาวะแห่งบุญบารมีองค์เทพพระราหูบรมโพธิสัตว์ข้าพเจ้าขอถวายเครื่องบูชาสักการะนี้ตลอดจนผลบุญผลกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติจงสำเร็จแก่เทพพระราหูขอให้เทพพระราหูจงรับและจงบันดาลพรอันประเสริฐให้ผู้ที่ได้รับชมอยู่ในขณะนี้ประสบความสุขมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดได้ทรัพย์มาด้วยสัมมาอาชีวะและเปลี่ยนแปลงดวงชะตาให้กลับร้ายกลายเป็นดีประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกๆท่านปรารถนาทุกๆประการสาธุ
เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเต็มอิ่มกันเลยทีเดียววันนี้นะครับไม่มีความสำเร็จใดนะครับที่ไม่แลกมาด้วยความพยายามเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็ต้องหาเป้าหมายตัวเองให้ชัดต้องขับเคลื่อนชีวิตด้วยอิทธิบาท4นะครับแล้วความสำเร็จนั้นก็จะอยู่กับคุณแค่เอื้อมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับและคุณจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาดีๆแบบนี้ครับผมยังไงวันนี้นะครับอาจารย์น็อตก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสัปดาห์ถัดไปสวัสดีครับ